สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหา SFD และ BMD กันนะครับ โดยการเปรียบเทียบโปรแกรมการใช้มือและ Cvet Frame นะครับ จากโจทย์นะครับ <coughs> P นะครับ เท่ากับ 1.604 นะครับ W เท่ากับ 1.604 ตันนะครับ จากนั้นเราจะมาทำแรงกระจายให้อยู่ในโหมด point load นะครับ มีแรงลงมานะครับ 1.604 คูณ 8 นะครับ เท่ากับ 12.832 ทีตันนะครับ ทีนี้นะครับ ระยะนะครับ 4 นะครับ ทีนี้เราจะมาหาค่า A AY กับ CY นะครับ ค่า AY นะครับ ซิกมา MA เท่ากับ 0 นะครับ จะได้เท่ากับ 1.604 คูณ 3 บวก 12.832 คูณ 4 นะครับ ลบ CY คูณ 5 เท่ากับ 0 นะครับ ก็จะแก้สมการออกมานะครับ ก็ได้เท่ากับ CY เท่ากับ 11.228 กิโลกรัมนะครับ นี่ครับ CY นะครับ ทีนี้เรามาหาค่า AY นะครับ <coughs> AY นะครับ จะได้ซิกมา FY เท่ากับ 0 นะครับ AY บวก 11.228 ลบ 1.604 นะครับ ลบ 12.832 เท่ากับ 0 นะครับ AY ก็จะได้ 3.208 นะครับ นี่นะครับ กิโลกรัมนะครับ ได้ AY เท่ากับ 3.208 นะครับ ทีนี้แล้วก็ใส่จุดนะครับ A B C D นะครับ ทีนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะหา <coughs> SFD กันนะครับ จากสูตรนะครับ ก็จะได้ นี่นะครับ VBL เท่ากับพื้นที่ WV พิจารณาบวก V ก่อนหน้าบวก V ก่อนหน้านะครับ ไป V ก่อนหน้าบวก V ก่อนหน้านะครับ ทีนี้ VBL นะครับ ก็จะได้เท่ากับลบ 1.604 คูณ 3 นะครับ บวก 3.208 เท่ากับลบ 1.608 นะครับ นี่นะครับ เอ้ย ลบ 1.604 นะครับ เดี๋ยวผมลองคิดก่อนนะครับ ถูกแล้วครับลบ 1.604 นะครับ ทีนี้นะครับแล้วก็หา VBR นะครับจะได้เท่ากับลบ 1.604 บวกกับลบ 1.604 นะครับ เท่ากับลบ 3.208 นะครับ <coughs> นี่ครับเราก็ใส่ค่านะครับลบ 3.208 กับลบ 1.604 นะครับ นี่นะครับใส่ค่าครับ ทีนี้ VCL นะครับ เท่ากับลบ 1.604 คูณ 2 บวกกับลบ 3.208 เท่ากับลบ 6.416 นะครับ เป็นลบนะครับ ก็เลยอยู่ข้างล่างนะครับ ลบ 6.416 นะครับ ทีนี้หา VCR นะครับ จะได้เท่ากับ 11.228 บวกกับลบ 6.416 นะครับ <coughs> จะได้เท่ากับ 4.812 นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ VD นะครับ ลบ 1.604 คูณ 3 บวกกับ 4.812 เท่ากับ 0 นะครับ นี่ครับ 0 นะครับ ทีนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำ bending moment diagram ต่อนะครับ ก็คือกราฟด้านล่าง เราจะเริ่มกันที่จุดพื้นที่ใต้กราฟ A นะครับ จะเห็นได้ว่า ไม่มี <coughs> แรงมากระทำนะครับ จะเป็น 0 0 นะครับ เนื่องจากไม่มีแรงมากระทำนะครับ จากทฤษฎีนะครับ จะได้ว่าระยะที่แรงเฉือนผ่านศูนย์จะมีค่าโมเมนต์สูงสุดนะครับ ไดอะแกรมนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 2 จุดนะครับ เราจะหาแบบ โมเมนต์ไดอะแกรมกันนะครับ ใต้จุด A ก่อนนะครับ นี่ครับ จากสูตรเลยนะครับ <coughs> M พิจารณาเท่ากับพื้นที่ V การพิจารณาไป M ก่อนหน้าบวก M ก่อนหน้านะครับ จากสูตรนะครับ x เท่ากับ VW นะครับ เท่ากับ 3.208 นะครับ ส่วน 1.604 นะครับ เท่ากับ 2 นะครับ Mx นะครับ เท่ากับ ใช้สูตรสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ 1ส่วน2คูณ 3.208 คูณ2บวก0นะครับ เท่ากับ 3.208 นะครับ ผมน่าจะเขียนผิดนะครับ ทีนี้ครับ MB นะครับ เท่ากับ1ส่วน2คูณกับลบ 1.604 คูณ1บวกกับ 3.208 เท่ากับ 2.406 นะครับ นี่นะครับ MC เท่ากับ ใช้สูตรสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ MC นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เท่ากับ1ส่วน2คูณกับลบ 3.208 ลบ 6.416 คูณ2นะครับ บวก 2.06 2.406 นะครับ ได้เท่ากับลบ 7.218 นะครับ <coughs> นี่นะครับ ทีนี้เราก็เขียนกราฟนะครับ ที่เป็นเส้นสีเขียวนี่นะครับ โค้งนะครับ โค้ง นี่นะครับ ทีนี้เราจะไปใส่ค่าในโปรแกรม Cvet Frama กันนะครับ จะไปคำนวณในโปรแกรม Cvet Frama กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ไปที่ Control Data นะครับ 4 3 1ขั้นตอนที่2นะครับ 0 0 3 0 5 0 8 0 นะครับ อันนี้โหนดที่1 x เท่ากับ1 y เท่ากับ1 x เท่ากับ1 y เท่ากับ1โหนดที่3 x เท่ากับ0 y เท่ากับ1ต่อมาก็ หนึ่งสอง element load นะครับ อ๋อ หนึ่งไปสองนะครับ สองไปสามนะครับ สามไปสี่นะครับ element load ก็ nodal load นะครับ เป็นลบ 1.604 นะครับ element load นะครับ เป็นลบ 1.604 หมดเลยนะครับ ลบ 1.604 เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการเช็คนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราไปที่กราฟิก แล้วก็ไปที่ Shear Force นะครับ นี่ครับจะเห็นกราฟนะครับ ต่อมาเราก็ไปที่วิวนะครับ อ๋อ เราไปที่นี่ครับ อ๋อปั๊บ เราจะเห็นค่าตัวเลขนะครับ ทีนี้เราก็มาเช็คกับที่เราดูนะครับ นี่ครับ ลบ เอ้ย 3.208 นะครับ อันนี้มันซ้อนกันนะครับ 1.604 กับลบ 3.208 นะครับ แล้วก็ลบ 6.1.416 นะครับ แล้วก็ข้างบนสุดก็ 4.812 นะครับ จะเห็นได้ว่าค่าเท่ากันหมดนะครับ สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ